งานของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้เป็นชิ้นเป็นรูปธรรมหรือว่าเป็นนวัตกรรมขึ้นมานะครับแต่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเชิงทฤษฎีนะครับจะสร้าง เครื่องมือสร้างทฤษฎีว่าเอ๊ะเป็นหลักการว่าทำไมเราถึงจะทำแบบนี้ได้ทำไมมันถึงก่อสร้างได้ทำไมมันถึงนำไปใช้งานได้มีอะไรมารองรับเป็นเหตุเป็นผลว่าสามารถนำไปใช้งานได้จริงๆอย่างเช่นสมมุติว่า เวลาเราเจอปัญหาในโลกจริงนะครับเราก็จะสามารถสร้างมาเป็นโมเดลทางคณิตศาสตร์ได้นะครับจากนั้นเราก็จะสร้างเครื่องมือเบื้องหลังนะครับเพื่อที่จะไปแก้โมเดลทางคณิตศาสตร์เนี่ยว่าเอ๊ะทำไมโมเดลเนี้ยถึงมีคำตอบนะครับอย่างเช่นสมมุติถ้าเราจะไป พยากรณ์ราคาหุ้นต่างๆนะครับหรือว่า จะไปคำนวณเรื่องของความเสี่ยงในการลงทุนต่างๆนะครับหรือแม้แต่ศึกษาพฤติกรรมธรรมชาติต่างๆนะครับหรือแม้แต่ศึกษาพฤติกรรมของสัตว์ก็ได้นะครับที่เขากำลังล่าเหยื่อเนี่ยครับเราก็สามารถสร้างมันมาอยู่ในรูปของโมเดลทางคณิตศาสตร์นะครับแล้วผมก็จะมีหน้าที่ในการสร้างเครื่องมือนะครับเพื่อจะดูว่าไอ้โมเดลที่เราสร้างอันนี้เมื่อไหร่ที่มันจะมีคำตอบและพฤติกรรมของสัตว์เหล่านั้นจะเป็นยังไงนะครับ มันมาจากความอยากรู้อยากเห็นของเราอะนะครับว่าเอ๊ะทำไมสิ่งเหล่านี้มันถึงเป็นจริงนะครับแล้วก็โดยส่วนตัวผม ตั้งแต่สมัยเด็กก็คือชื่นชอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับก็อยากที่จะรู้ว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันสามารถใช้อะไรได้บ้างมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเหมือนตอนเด็กๆเนี่ยก็เข้าใจเหมือนทุกคนนะครับก็บวกลบคูณหารแก้สมการธรรมดาไปนะครับแต่พอเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับผมเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับพอได้เข้ามาเรียนปรากฏว่าศาสตร์ด้านนี้มันมากกว่าการคำนวณนะครับมันเป็นศาสตร์แห่งเหตุและผลนะครับมันให้เหตุและผลว่าอะไรทำให้เป็นผลลัพธ์แบบนี้นะครับเพราะนั้น หลักการเหตุและผลเนี่ยผมเชื่อว่ามันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆศาสตร์นะครับแม้แต่ อย่างเช่นในเรื่องของคอมพิวเตอร์เราจะเขียนโค้ดให้คอมพิวเตอร์มันคำนวณทำไมถึงเขียนได้แบบนี้ทำไมผลลัพธ์ออกมาแบบนี้นี่ก็คือศาสตร์ของเหตุและผลนะครับ อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับอยากแชร์ประสบการณ์ก็คือจริงๆแล้ว การที่เห็นผมมาอยู่ตรงนี้ก็คือเห็นตัวผลงานเนาะว่ามีผลงานตีพิมพ์มีผลงานเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว เบื้องหลังเนี่ยมันก็ผ่านร่องรอยมาเยอะนะครับมันก็ผ่านความล้มเหลวมาเยอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องท้อนะครับบางครั้งเนี่ยผมส่งผลงานไปตีพิมพ์นะครับ บางครั้ง10 ครั้งถึงมากกว่า10 ครั้งที่ได้รับการปฏิเสธก็มีนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ท้อถอยนะครับเราเอาคำปฏิเสธเหล่านั้นหรือเราเอาข้อแนะนำเหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนางานเราครับแล้วเราก็ส่งเข้าไปอีกนะครับบางครั้งก็มีทั้งที่ ส่งกลับไปที่วารสารเดิมนะครับเราพัฒนาเสร็จแล้วเอาคอมเมนต์ของเขาเนี่ยมาแก้ไขแล้วก็พัฒนาส่งไปก็ได้รับการตีพิมพ์นะครับหรือบางครั้งเนี่ยเราส่งในวารสารที่สูงกว่าเดิมอีกนะครับคือเราเอาคอมเมนต์จากวารสารเดิม ไปแก้ไขแล้วก็ส่งในวารสารที่สูงขึ้นก็ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้น ขอเป็นกำลังใจให้นะครับอย่ากลัวนะครับถ้า ผมเชื่อว่าถ้าเราคิดว่า เราทำได้นะครับวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ได้นะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ มันจะไม่มีวันประสบความสำเร็จครับ